ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริลยมคุณแม,ม่ปัจจุบนันนี้อายุ48ปีใช่ค่ะยังไม่ถึงวัยหมดประจำเดือนไหมคะระยังค่ะยังนะฮะก็เพราะว่าเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการปวดประจำเดือนครับอาจารย์ปวดรุนแรงแค่ไหนยังไงครับก็ตั้งแต่ปวดตอนแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าปวดแบบแรกๆจะปวดสักครึ่งวันคือขยับตัวไม่ได้ถ้าขยับตัวเนี่ยจะรู้สึกว่ามันปวดแบบบิดเลยอะ่ะ ปวดวันที่มาหรือว่าปวดวันที่มาเลยวันที่มาค่ะครับแล้วก็มีอยู่ครั้งนึงปวดถึงกับเป็นลมเลยอะค่ะคือแบบมือเท้าแบบเหงือออกอะอันนี้ปวดมาตั้งแต่เป็นสาวๆเลยหรือเปล่าใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนเลยใช่ค่ะก็เป็นอย่างนี้มาตลอดก็แรกๆก็จะเป็นไม่มากเท่าไหร่แต่ลันทางนี่จะเป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นตลอดทราบสาเหตุไหมครัไม่ทราบค่ะคือจะเป็นอย่างนี้ตลอดทุกครั้งครับ แล้วได้คุยกับคุณหมอปรึกษาแพทย์ว่ายังไงบ้างครับไม่ได้ปรึกษาค่ะอ้าวทาไมนะฮะก็เอาไต่ทานยาแล้วก็ใช้กระเป๋าน้ำร้อนอ๋อแล้วกี่วันมันก็หายก็ประมาณวันเดียวก็หายแล้วค่ะแตะจะเป็นเดียวค่ะอ๋อแต่จะปวดรุนแรงใช่ค่ะปวดรุนแรงมากปวดมากค่ะใช้วิธีทานยาทานยาแล้วก็กระเป๋น้ำร้อนกระเป๋น้ำร้อนเป็นอย่างนี้ทุกๆเดือนทุกเดือนค่ะทุกเดือนถึงจะต้องหยุดงานไหมฮะ ก็บางครั้งมีเหมือนกันมีบางครั้งต้องหยุดงานด้วย <ฮะ S 1> ลำคาญงุดหิดไหมฮะลำคาญมากเลยงุนหิดต,ตรวจก็ไม่เจอสาเหตุไม่เจอค่ะปรึกษาแพทย์ก็ไม่มีความผิดปกติค่<ฮ>ะแต่ก็ปวดเคยคุยกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนร่วมง,งานเห็นไหมครับว่าทําไมตัวเองมีความผิดปกติแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่นก็เคยคุยนะคะแต่ว่าอืก็ไม่มีไม่มีใครแสดงความคิดเห็นอะไรมากกว่านี้อื ก็คือบางคนที่ก็าปวดเขาก็ไม่ได้ปวดเยอะขนาดนี้เหมือนยอมรับสภาพไปใช่ค่ะก็ทั้นก็คือต้องกินยาแก้ปวดไปใช่วันหนึ่งเกิดรู้สึกว่าอยากจะหายหรือเปล่าก็รู้สึกนะคะมีใครบอกอะไรยังไงฮะก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเอาค่ะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเอาว่าเอ๊ะทำวิธีไหนนะหรือมีอาหารเสริมตัวไหนที่จะทําให้เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นครับ เพราะว่าเป็นอย่างนี้มานานมันก็รู้สึกลำคานเวลาที่เราจะไปทํางานหรือทําอะไรเนี่ยถ้าเกิดมีจังหวะนี้ขึ้นมาเนี่ยเราไม่อยากทําอะไรเลยอยากอย่าแบบจะอยู่เฉยๆอ่ะครับทดลองค่ะทดลองรับประทานเริ่มรับประทานก็ตะแรกก็รับทานกันวันละหนึ่งเอ่อครั้งละหนึ่งแคปซูลสองครั้งครั้งละหนึ่งแคปซูลหาแล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นมาเป็นครั้งละสองแคปซูลก็พอดีมีคนแนะนําก็เลยทานแบบนี้ ทานมาได้สักประมาณสักสองสัปดาห์ได้ครับพอตอนนี้รู้สึกว่าเวลามีประจําเดือนเนี่ยมันหายแบบไม่ปวดไม่อะไรเลยเหมือนกับแค่แบบมันออกมาเฉยๆเลยอะ่ะคือสองสัปดาห์แรกที่รับทาน <ฮะ S 1> มันอยู่ช่วงของการมีรอบเดือนพอดีกําลังจะมีสัปดาห์ที่สามกำลังจะมีสัปดาห์ที่สามใช่ค่ะใจจดใจจอ่อลุ้นเลยสิว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะไม่หรืหอ<ช>ไม่ได้ตั้งใจใอะไรเลย ก็ไม่ได้ตั้งใจมันทานคือก็แบบมันเป็นแค่ว่าบำรุงร่างกายอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลามาก็คือมันไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่ามาเยอะมากมาประมาณสึกเดือนแรกจะประมาณสักสามสัปดาห์ได้ฮะเยอะมากค่ะมาเยอะมากมีประจําเดือนนานถึงสามสัปดาห์มีมีนานมากแล้วก็รู้สึกว่าตกใจเกือบจะไปหาหมออยู่แล้วค่ะอุ้ยเดี๋ยวสามสัปดาห์เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะอาจจะฟังดูแปลกๆไม่ค่อยไม่ไม่ไมยเคย มายังไงฮะสามสัปดาห์นี้คือมาเยอะมากเหมือนเลือดจะหมดตัวอะไรเงี้ยแต่เราไม่เหนื่อยไม่เพียเลยนะทุกวันทุกวันค่ะเป็นเวลาสามสัปดาห์ค่ะวันละวันแรกมากมา,มาอา<ต>าผม<า>ผมถามตรงๆเลยเปลี่ยนผ้าในไมากี่ชิ้นด้วยกัน <c oughs> เออมันจะได้เห็นภาพกันเลย <c oughs> นะถูกไหมฮะเออเปลี่ยนประมาณสี่ห้าแหละวันหนึ่งอะประมาณแล้วสองสัปดาห์แรกอะนะพอสัปดาห์ที่สามเนี่ยจะเริ่มลดน้อยลง วันละสี่ห้าชิ้นเลยบบคืออาจารย์พิเชษก็คงตอบไม่ได้เพราะไม่เคยใช้นะฮะผมก็ไม่เคยใช้นะฮะน้ำไพคงต้องตอบเลยฮะมันเยอะหรือเปล่าฮะเยอะมากๆาเลยน่าตกใจนะฮะเ<ช>พราะปกติเนี่ยมันจะประมาณสามถึงห้าวันคนที่มานานก็อาจจะอาทิตย์หนึ่งนะฮะซึ่งซึ่งวันแรกวันที่สองมันอาจจะมาเยอะแล้วมันก็ค่อยๆลดลงนะฮะแต่ถ้ามาทาังสามสัปดาห์นี่ต้องไปพบหมอแล้วละ่ะ เอแต่ามันเกิดอะไรขึ้นกังวลไหมฮะตอ้แรกกังวลตอนแรกกังวลกะว่าจะไปหาหมออยู่แต่บังเอิญไปคุยกับเพื่อนที่แนะนํามาเอเขาบอกว่าถ้าทานตัวนี้มันจะค่อนข้างจะมีประจําเดือนเยอะก็เลยเฉยๆลองทานต่อดูเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่เพียงอ๋อคือไม่เพลียด้วยเฉยๆฮะไม่เพลียค่ะไม่ปวดท้องค่ะไม่ปวดท้องเลยเออต้องบอกอะไรอาจจะไม่ได้มีอะไรผิดปกติ กลับรู้สึกดีรู้สึกดีค่ะรู้สึกดีแต่เพียงแต่ว่ามีประจำเดือนมากกว่าปกติท่านั้นเองความรู้สึกของคุณแบบดีขึ้นประจำเดือนก็ไม่ทําให้ปวดท้องค่ะอันเนี้ยมันจะมีผลจากอะไรครับคืออาการปวดหายไปเนี่ยหรือว่าไม่ปวดหรือปวดน้อยลงเนี่ยเราอธิบายได้จริงๆมันเป็นงานวิจัยของอาจารย์น้ำไผ่นะฮะกับเกี่ยวกับเชียรมันซึ่งผมมอบ ให้คนทําวิจัยเขาตอบดีกว่าเอะม,มาหรือว่าคนศึกษาโดยตรงเลยนะครับวันนี้เราโชคดีอย่างยิ่งเลยนะครับคืออย่างตะกี้ที่บอกอะน,นะคะว่าที่มันปวดเนื่องจากมดลูกบีบตัวบีบตัวเนื่องจากสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าพลลสะแกนลนดินครับซึ่งสารตัวเนี้มันจะมีเซลล์ที่ผนังมดลูกอยู่แล้วคือมันไม่ใช่มีแบบมีอยู่นะฮะม,มันจะสร้างขึ้นเวลานั้นแล้วก็ใช้งานเวลานั้นเลย ซสื้อันนี้เราจะเห็นได้ชัดเวลาจะคลอดลูกซึ่งสารตัวเนี้ยจะสร้างอย่างมากเลยแล้วก็บีบมดลูกเพื่อให้เอาเด็กออกอนะ,ะ<อ>มันก็คล้ายๆกันอันนี้มันจะบีบให้ประจำเดือนออกอแต่ว่าการสร้างมันจะต้องพอเหมาะใช่ไหมฮะไม่ใช่สร้างเยอะเหมือนกับจะบีบลูกออกอะะทีนี้ GM1 ที่อาจารย์พี่เชษส่งไปให้ทดสอบเนี่ยเราไม่ได้ทดสอบในคนนะฮะเราทดสอบในหนูแล้วก็ ที่เราทดสอบนั้นเราทดสอบฤทธิ์ระงรับปวดฤทธิ์ต้านการอักเสบ mm hmm. ซึ่งการปวดกับการอักเสบเนี่ยมันก็เกิดจากสารตัวนี้แหละคือคือ,คอเพราะซากรนดีเนี่ยมันมีหลายหลายกลุ่มนะคะซึ่งเขาจะเรียกเป็นกลุ่ม E กลุ่ม F กลุ่ม A อะไรอย่างเงี้ยนะคะ,ะที่มดลูกนี้เป็นตัว f อฟลฟานะคบแล้วก็ที่อักเสบนั้นเป็นตัว E เป็นกลุ่ม E เราทดสอบแล้วเราพบว่า GM1 เนี่ยสามารถไปยับยั้งการสร้างของเพราะแทกแลนดิตได้เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่แปลกใจว่าอาการปวดไม่มีมนะฮะเพราะว่ามันสร้างสารตัวนี้น้อยลงแล้วมันทำงานเร็วขนาดนั้นเหรอครับแค่สองสัปดาห์เท่าน,นั้นเองนะอาจารย์ไม่ใช่ทำงานเร็วขนาดนั้นก็คือว่า GM1 เนี่ยพอให้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะคเวลาร่างกายจะสร้าง ตัวคร์สตแกลนดินขึ้นมาเนี่ยมันสร้างมาจากเริ่มต้นจากผนังเซลล์เลยครับผนังเซลล์จะหลั่งพวกไขมันออกมาตัวหนึ่งที่เราเรียกอะเรคิโดนิกแอซิดแล้วจากอะเรคิโดนิกแอซิดเนี่ยมันจะสร้างพร์สตาแกรนดินมันจะผ่านน้าย่อยตัวหนึ่งหรือเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าไซคล์ออกซิเจนเสเราพบว่า GM1 เนี่ยไปยับยั้งไอ้ตัวเอนไซม์ตัวเนี้ยก็เลยทําให้ระดับของเพร์สแกนดินลดลง ก็คือเป็นต้นนีมันทำงานคือมันทํางานทันทีแต่ที่คุณต้นถามสองอาทิตย์นี่ก็เลยงงจริงๆมันทํางานทันทีอ๋อมีผลทันทีเลยไม่ว่าคุณอาจจะรับประทานสองวันก่อนหน้านี้ก็มีผลทันทีอ๋อไม่ใช่อันนี้มันมีผลโดยตรงต่อต่อการสร้างของสารนะคะอันนี้ไม่ได้ผ่านระบบภูมิคุ้มกันนะคะอ้าละสุดท้ายการรับประทานสองสัปดาห์หลังจากสองสัปดาห ที่ทานไปแล้วมีผลทาให้ประจำเดือนออกมาเยอะค่ะหยุดหรือว่าทานต่อก็ทานอยู่ได้สองเดือนแล้วก็หยุดลองหยุดดูทดสอบโดยการลองหยุดดูแล้วเกิดอะไรขึ้นฮะก็หยุดได้ประมาณสักสี่เดือนได้หยุดไปสี่เดือน่ะแสดงว่าระหว่างสี่เดือนนั้นไม่ปวดไม่ปวดคะไม่ปวดเลยไม่ปวดแต่พอพอพอเริ่มมาช่วงหลังๆเนี่ยจะเริ่มมีอาการปวดนิดอะไรอย่างเงี้ยกลับมากลับมา ก็เลยทานต่อแล้วก็มีอาการของไมเกรนร่วมด้วยซึ่งไมเกรนจริงๆก็เป็นมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นบ่อยแต่ช่วงหลังเนี่ยถ้าเจออากาศร้อนอากาศเย็นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกปวดแบบปวดแบบขึ้นสมองเลยอะจนถึงบางครั้งเนี่ยมีอาการแบบอาเจียนออกมาเลยอาเจียนแล้วก็ท้องเสียจะเป็นมาถ้าพักผ่อนน้อยด้วยจะเป็น อันนี้ก็คือเรียกง่ายๆว่ามีทั้งอาการปวดประจำเดือนด้วยแล้วก็มีไมเกรนด้วยนะครับแต่หลังจากหยุดไป4เดือนเนี่ยไอสองอย่างมันมาพร้อมกันคือปวดทั้งประจำเดือนด้วยไมเกรนมาด้วยนะครับอาจารย์คงต้องช่วยตอบนะครับว่าหลังจากหยุดไปเนี่ยแสดงว่าครับผมตอบได้ในกรณีของไมเกรนครับนะครับไมเกรนนี่ก็คงเกิดขึ้นเนื่องจากว่าระดับของ t s 2ในร่างกายมีสูงนะครับ วันน้มันก็เหมือนเกิดอาการอักเภูมิแพ้อาการดมนะครับมเมื่อมีการลดลงอาการก็จะดีขึ้นการลดลงนั้นนะถ้าหากจะดูกราฟสักนิดนะครับเราจะพบว่าคนที่กินแคปซูลสีเขียวใช่ไหมครับสีเขียวนะครับก็จะมีพามเพิ่มขึ้นของ th 1นะครับแล้วก็ th 1 7แล้วก็ t regulator นะครับส่วน th 2เนี่ยไม่เพิ่มหรือลดอยู่ปกติของมัน ภาวะของคุณทีเอสอเนี่ยจะสูงกว่าคนอื่นนะครับแต่คนธรรมดาเนี่ยบาก,กินเข้าไปแคปซูลทีนี้จะสร้าง t ีเอของคุณก็เหมือนกันก็คงจะมีการสร้างทีเอสหนึขึ้นแล้ว t ีเอเนี่ยมันระดับของมันเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมันจะเป็นตัวไปลดทีเให้กลับสู่ภาวะปกตินะฮะเพราะฉะนั้นอาการที่ผิดปกติซึ่งเกิดขึ้นจากทีเมากไปม,มันก็หายไปนะครับผมเชื่อว่า ไมเกรนไมเกรนนี่เกิดขึ้นจากเหตุนั้นส่วนไอ้ที่ปวดประจําเดือนเยอะๆเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากว่าจีเมวันเนี่ยมันไปอินฮิบิตเป็นโพสแกนดินอินฮิบิเตอร์ไปยับยั้งการหลังโพสแกนดินครับรบส่วนว่าทําไมมันหลังประจําเดือนถึงสามอาทิตย์อันนี้ผมต้องเรียนตรงๆว่าตอบไม่ได้มันเป็นความซับซ้อนทางประชานซึ่งอย่างที่ผมว่าเนี่ยคงต้องไปหัดมีประจำเดือนก่อนแต่ว่า ท,ที่ดีใจก็คือว่าหลังจากนั้น2อสเดือนก็หายไปใช่ไหมอาการหายไปผมก็คิดว่ามันคงจะเกี่ยวข้องกับไอทีเเนี่ยที่มันมีเยอะไปครับแต่ก็ก็คือพอหยุดไป4เดือนกลับมารับประทานใหม่อาการปวดประชำเดือนก็หายไปอีกไมเกรนดีขึ้นไหมฮะดีขึ้นค่ะดีขึ้นเลยค่อยๆดีขึ้นค่ะแล้วทุกวันนี้ยังทานต่อเนื่องทานต่อเนื่องอยู่ค่ะแล้วทานสูตรทานสูตรสีเขียวปริมาณยังไงฮะ ก็เป็นเช้าสองยืนสองเช้าสองก่อนนอนสองใช่ค่ะแล้วถ้าหยุดอีกต้องถามอาจารย์ว่าอาการเหล่านี้จะกลับมาอีกไหมฮะก็ลองหยุดดูเขาลองแล้วรอบหนึ่งอาจารย์แล้วเป็นยังไงฮะกลับมามันกลับมาอืมอันนี้ตอบไม่ได้แล้วจริงอาจารย์นําพปยช่วยเออคือคิดว่าคงเป็นลักษณะของเฉพาะตัวนะคะที่จะมีสารเอ่อเพราะแซกแอนดี้เนี่ยหลังมากฮต่างจากคนอื่น นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุทําให้เกิดการปวดอีกนะฮะ <c oughs> ทีนี้เราก็ไม่ทราบว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับอินเตอร์ลิวคิน1หรือไม่เพราะว่าระบบการสร้างของพ r าสากแกรนดินเนี่ยมันจะเกิดมาจากอย่างที่บอกอะว่าผนังผนังของเซลล์เนี่ยจะหลัง่งไขมันออกมาแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นกรดตัวหนึ่งแล้วก็ถึงเปลี่ยนเป็นพ r าสตกแกรนดินซึ่งการกระตุ้นตรงนี้มันจะผ่านอินเตอร์ลิวคิน1นะฮะ ทีนี้อินเตอร์ลิวคิน1เนี่ยมันสร้างจาก T helper ตัวที่2ครับฮะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกันนะฮะอันนี้เราก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งไปถึงขนาดนั้นคือเรายังไม่ได้ศึกษาลงเรายังไม่ได้ึงศึกษาลึกๆลงไปถึงขนาดนั้นนะครคือสรุปได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับก็คือเนื่องจากว่ามีการสร้างของ t s 1แล้วก็ T regulator เพิ่มขึ้นผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจากสตัวนี้แหละนะครับแล้วก็ไปไประงับใ้ Th สองซึ่งมีสูงไปซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการทั้งหลายแหล่ผิดปกตินี่แหละครับมันก็กลับสู่ภาวะปกติทีนี้ถามว่าเมื่อเราไม่ใช้ถ้าหากมันเป็นอาการพิเศษของเราเป็นอย่างนี้ครับเราก็คงต้องใช้ประจำก็อ,อาจจะต้องใช้ให้น้อยลงก็ลดปริมาณได, uko, ได้ครับก็ลดลงปริมาณได้เมื่อหมดประจำเดือนก็อาจจะไม่มีอาการปวดไม่ต้องไม่ต้องมีอาการปวดแล้ว ก็อาจจะไปองทานแล้วก็ได้แต,แต่แต่ก็อย่าหยุดใช้จะได้ผิวสวยหน้าใสาไปตลอดชีวิตใช่เ <c oughs> อ่าล่ะครับขอบคุณมากครับคุณแหม่มครับ